ข้อมูลจาก ดี เอส ไอ ก็มีการบันทึกนะครับว่าก่อน
ครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเรามาทดสอบทีวีดิจิตอลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ทางแยกจังหวัดปราจีนบุรี
ต้องผ่านสามโซนด้วยกันนะครับ โซนแรกมีกาดมืออาชีพกว่าหนึ่งร้อย คน
นะครับบริเวณด้านนี้เนี่ยนะฮะด้านขวามือเราจะเริ่มกันที่บริเวณ
โซนที่สองมีหญิงชราอายุตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไป และโซนที่สามจะเป็นพระภิกษุและก็สามเณรนั่งสวดมนต์ภาวนากลุ่มใหญ่ๆ
ค่ายพรมโยธีนะครับกองพลทหารราบยานเกาะ
นอกจากนี้ยังมีเรือนแถวของบรรพชาอีกสิบถึงยี่สิบ
นะครับ สำหรับบริเวณด้านนี้นะครับเป็นบริเวณที่
คน ก่อนที่จะถึงลักของพระธรรมชโยนะครับ
ด้านซ้ายมือก็จะเป็นศาล
ส่วนทางเข้าวัดพระธรรมกายมีทั้งหมดถึงสิบห้าประตู
สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับอยู่ด้านหลังแต่ว่าวันนี้เป็นตลาดนัดนะฮะ
ประตูที่หนึ่งสองสามมีเนื้อที่รวมกันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก ไร่
แล้วก็สำหรับบริเวณด้านนี้นะฮะก็เป็นพื้นที่ที่
ชโยใช้หลบซ่อนการจับกุม
สามารถใช้ทีวีดิจิตอลกันได้อย่างชัดเจนทีเดียว
ไอ
นะครับใครที่ชอบ ดูทีวีนะครับแล้วก็
นี้สรุปได้อย่างชัดเจนนะครับว่าทางดี
มาเที่ยว
เอส ไอ นั้นเตรียมพร้อม
น้ำตกหรือเที่ยวอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะฮะ
อย่างนะครับ แผนการ
เมื่อผ่านบริเวณด้านนี้แล้วก็
แผน
สามารถจะรับทีวีดิจิตอลได้อย่างสบายมาก
เวลาที่เหมาะสม
เหตุผลที่รับได้ก็เพราะว่าทีวีดิจิตอลที่เราใช้ตอนนี้นะครับเป็นทีวีดิจิตอลติดรถยนต์ที่ดีที่สุดนะครับ
เรื่องของการทำประชามตินะคะตอนนี้องค์กรที่เกี่ยวข้องกำลังเร่งตรวจสอบเรื่องของร่างรัฐธรรมนูญก่อนที่ร่างจังหวัดเชียงใหม่
จากบริษัท Loxley นะฮะ แล้วก็สำหรับในตัวเครื่องเล่นตัวนี้เนี่ยที่เรานำมาใช้
รวมถึง อีกกว่า สองพันฉบับค่ะที่ชวนคนให้ไปคว่ำร่างรัฐธรรมนูญเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
ทดสอบสัญญาณร่วมกับ Loxley เนี่ยก็จะเป็น ผลิตภัณฑ์จากบริษัท Sony นะครับ ทีวีสองดิน Sony นะครับด้วยระดับความชัดระดับ Full เอช ดี หนึ่งจุดหนึ่งห้า ล้านพิกเซลนะครับสามารถรองรับ ไฟล์ภาพที่มาจากทีวีดิจิตอลที่ ส่งออกมาในตอนนี้นะครับ แล้วก็สำหรับในตอนนี้เราก็วิ่งตรงมาทางจังหวัดนครนายกนะครับผ่านแยก เลี้ยวขวาขึ้นเขาใหญ่ไปเมื่อวงเวียนเมื่อสักครู่นี้นะครับ สำหรับบริเวณด้านนี้นะฮะนับว่าเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับถ้าเกิดพูดถึงทีวีดิจิตอลแล้วเนี่ยนะครับในพื้นที่สีเขียวแบบนี้เนี่ยนะฮะ ถือว่าทีวีดิจิตอลจาก Loxley สามารถตอบโจทย์ความชัดได้ อย่างเหนือคำบรรยายทีเดียว ไม่มีการสะดุดเลยแม้แต่สัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะครับ สำหรับบริเวณด้านซ้ายมือก็เป็นค่ายทหารนะครับสถานที่ราชการแล้วก็บริเวณด้านนี้ก็เป็นบริเวณที่ เป็นต้นไม้ทึบทีเดียวนะครับ สำหรับสัญญาณที่ส่งเนี่ยนะฮะก็มาจากน่าจะเป็นมาจาก จังหวัดปราจีนบุรีนะฮะถ้าจะพูดถึงทีวีดิจิตอลติดรถยนต์แล้วแล้วก็นะครับวันนี้ทีวีดิจิตอลติดรถยนต์จาก Loxley นะครับมีทั้งรุ่นสองเสานะครับเรียกว่ารุ่น Speed และรุ่นสี่เสาเรียกว่ารุ่น Mobilo นะครับสามารถใช้ได้ดี นะครับเลือกใช้กล่องทีวีดิจิตอลครั้งใดนะครับเลือกใช้กล่องจาก Loxley นะครับจัดจำหน่ายโดย พี วัน ศูนย์จำหน่ายทีวีดิจิตอลแล้วก็อัพเฟิร์มแวร์อันดับหนึ่งของประเทศไทย ศูนย์ สอง เก้า สาม สอง สาม สี่ แปด ห้า ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง สี่ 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 สาม นะครับเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พี วัน คาร์ ดอท คอม หรือว่า คาร์โปรมาร์เก็ต ดอท คอม วันนี้ผมเอโก้ลาก่อนนะครับที่ จากจังหวัดปราจีนบุรีสู่นครนายกนะครับสวัสดีครับ
Anywhere, anytime, anyone. ZEASON by Loxley.